วันพรุ่งนี้วันสังกัสตีจตุรถี วันศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์พระพิฆเนศผู้ขจัดอุปสรรคและประทานปัญญาความสำเร็จให้แก่ผู้ศรัทธาค่ะ ตามคติความเชื่อของชาวฮินดู วันสังกัสตีจตุรถีเป็นวันสำคัญแห่งองค์พระพิฆเนศผู้ถือศีลและบูชาพระองค์จะได้รับพร ในการขจัดอุปสรรคพบทางสว่าง บังเกิดปัญญาและเปิดทางแห่งความรุ่งเรือง ผู้ที่บูชาในคืนนี้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ เชื่อว่าจะได้รับพรแห่งสิทธิ ความสำเร็จและพุทธิปัญญาค่ะ ขอให้ทุกท่านบูชาพระองค์ด้วยความสุขสงบในวันสังกัสตีจตุรถีนี้นะคะ ร้าน Devaladoo จำหน่ายขนมหวานอินเดีย ขนมลาดู ขนมโมทกะ มากมายหลากหลายสูตร รสชาติอร่อย สะอาดถูกหลักอนามัย สดใหม่ หลากหลายสูตร หลากรสชาติ ถวายเทพก็ดี ทานเองก็ได้ สามารถหยิบเลือกซื้อได้ที่หน้าร้าน หรือออนไลน์ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ พร้อมของไหว้ของบูชาแบบครบครัน ที่เดียวจบที่ร้าน Devaladoo อยู่ช้างคาน อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สามทุ่ม ร้าน Devaladoo สายมูต้องมา กันปฏิปะป้าโมรยา หนูนา Devaladoo สวัสดีค่ะ
पूर्वीजा देव जय देव।